ไหนก็ใจดวงนี้นะ ไปไหนมันตายเมื่อไหร่ใจดวงนี้นะ ไม่เคยตายมีแต่ธาตุขันธ์เข้าไปอาศัยร่างใดก็เรียกว่าสัตว์ว่าบุคคลขึ้นมา ใจดวงเดียวนี่แหละเข้าไป ร่างไหนก็เป็นสัตว์บุคคลเรียกว่าเกิดสัตว์เกิดสัตว์ตาย อันนี้หมดสภาพตายไปใจดวงนี้ไม่เคยตาย เรียนเข้าไป ให้จนกระทั่งถึงใจดวงนี้ ในเมื่อวานนี้ก็ได้พูด ให้ลูกศิษย์ฟังนะ ไอ้เรื่องที่จะรู้วิถีทางรู้จิตจริงๆนี้ไม่มีทางว่างั้นเลย หนึ่งพุทธศาสนา สองผู้นำพุทธศาสนา มาวิพากษ์วิจารณ์มาวินิจฉัยไข้ครัวด้วยจิตตภาวนาจะรู้แน่นอนนี่ นอกนั้นใครจะมีความรู้สูงต่ำขนาดไหนไม่มีทาง เป็นวิชาของกิเลสที่จะกลบความจริงความจริงคือใจตรงนี้ ให้ว่าตายแล้วศูนย์ตายแล้วศูนย์ไปเท่านั้นทั้งท่าเจ้าของเป็นนักเกิดนักตายมันก็ปฏิเสธในตัวของว่าตายแล้วศูนย์ศูนย์เพราะกิเลสพาปฏิเสธเนื่องจากเราหลงตามมัน เราก็ไม่รู้เกิดกี่กับกี่กันก็ปฏิเสธมาอย่างนั้น มาตายแล้วศูนย์ตายแล้วศูนย์มันศูนย์ยังไงพี่นานี่ ถ้ามันศูนย์แล้วอะไรมีในโลกนี้ได้แล้วก็มันก็ศูนย์ไปหมดแล้ว มีอะไรแล้วเวลานี้ เต็มโลกไหมตั้งแต่กรรมไหนกันไหนมันก็มีอยู่นี่คนตาบอดนี่ชนปังปังเลยเพราะชนของมีอยู่นั่นเอง มันศูนย์ไปไหน หัวใจดวงนี้ ยิ่งเลิศเลยไม่มีคำว่าศูนย์แม้ตกนรกอเวจีกี่กับกี่กันก็ทนทุกข์ทรมานยอมรับกรรมที่ตนได้ทำไปแล้วนะ กี่กับกี่กันแต่จะให้ชิบหายไม่มี ยอมรับกรรม พอพ้นจากนั้นกรรมเบาเข้าเบาเข้าออกมา อันนี้ก็จิตดวงนี้ออกมา ในสร้างบุญสร้างกุศลหนุนกำลังหนุนกำลังขึ้นไปใจดวงนี้ค่อยๆดีดออกดีก็ความสุขหนุนไปหนุนไปหนุนไปจนกระทั่งพ้นจากทุกข์เพราะอำนาจแห่งธรรมนะไม่ใช่อำนาจกิเลสนะพาสัตว์โลกให้พ้นจากธรรมให้พ้นจากความทุกข์นะ เป็นเรื่องของธรรมทั้งนั้นนะ พ้นจากทุกข์ไปแล้วจิตดวงนี้ท่านเดียวอมตะ อมตะจิต คือจิตที่ไม่ตาย ที่นี่ไม่ตายล้วนๆแต่ก่อนว่าไม่ตายแต่กิเลสมันเข้าแฝงก็ต้องเข้าร่างนั้นร่างนี้พอกิเลสตัวพาแฝงพาให้เกิดภพนั้นภพนี้ อยู่แล้วหมดไปเท่านั้นแหละจิตดวงนี้เป็นจิตที่บริสุทธิ์เต็มที่ท่านเรียกว่าอมตะจิต อมตะธรรม หรืออมตะมหานิพพานคือใจดวงนี้ที่ไม่ตายนี่แหละ ถึงขั้นนี้แล้วไม่ตาย ไม่ตายเรียกว่าเที่ยงโดยถ่ายเดียว อย่างท่านว่าถึงนิพพานเที่ยงคือจิตดวงนี้ไม่มีสมมุติตัวเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าไปแทรกปัดออกหมดแล้วเป็นอมตะจิตอมตะธรรมขึ้นมานี่ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าไปยุ่งไม่ได้เพราะเหล่านี้เป็นสมมุตินั่นแหละท่านว่าจิตเที่ยง จิตถึงนิพพาน เป็นอมตะจิตนี่เรียนวิชาจิตตภาวนาเข้าไปถึงนี้จะไม่ต้องทูลถามนอกจากกราบพระพุทธเจ้าอย่างลาภ พระพุทธเจ้ารู้อย่างนี้แล้วหนอเห็นไหมล่ะ ถามอะไรของอย่างเดียวกันสอนเข้าไปหาจุดเดียวกันจุดเดียวกันพอไปเจอแล้วถามท่านหาอะไร สันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติผู้ก้าวเดินนั่นแหละจะไปเจอสิ่งที่ต้องการด้วยตัวเองนั่น พระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนี้ทั้งนั้นนะขอให้พี่น้องไหนรู้เนื้อรู้ตัวนะ อย่าเพลินกับกิเลสจนเกินเนื้อเกินตัวมันจะจมไปเรื่อยๆนะเห่อกับนั่นเห่อกับนี่เห่อกับเขาเห่อกับเราเห่อกับเมืองนั่นเห่อกับเมืองนี้หัวใจเป็นไฟไม่ดู พากัน ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัตินะมันจะตายกองกันอยู่นี่กี่กับกี่กันทั้งที่กิเลสมันหลอกว่าตายแล้วสูญอยู่นั่นแหละจะตายอยู่นั้นตลอดไปนะ ถ้าไม่เชื่อธรรมพระพุทธเจ้า ศาสดาองค์เอกพูดคำไหนออกมาเป็นที่ตายใจได้เชื่อใจได้ตายใจได้เรียกว่าภาษาธรรม ธรรมหนึ่งความรู้ที่ออกมาจากธรรมหนึ่งภาษาของธรรมหนึ่ง ออกมาแง่ไหนตายใจได้ตายใจเลยแต่เป็นเรื่องของกิเลสแล้วจมไปได้ทั้งนั้น มันจะต้องหลอกลวงต้มตุ๋นนิ่มนวลอ่อนหวานไพเราะเพราะพริ้งกล้วยสามสวนสู้ความหวานของกิเลสไม่ได้นะมันหลอกสัตว์โลกหลอกเขาจนกระทั่งจมไปทั้งบ้านทั้งเรือนทั้งประเทศเขตแดนมีแต่กิเลสหลอกทั้งนั้นนะทำท่านไม่หลอกนะหลอกเอาจนจมทั้งบ้านทั้งเมืองก็ได้ให้ท่านอะไรไปคิดนะ นี่หลวงตาบอกแล้วว่าหลวงตาจวนจะตายแล้วนะบอกชัดๆนี่ก็พูดเป็นภาษาธรรม แล้วผิดพลาดไปตรงไหนดุด่าว่าเก่าเนี่ยเด็ดเผ็ดร้อนไหนสกปรกที่ตรงไหนที่พูดตามความจริงนี่นะ ถ้าความจริงเป็นสิ่งที่เชื่อถือไม่ได้เป็นสิ่งที่เสนียดอะไรแก่หูแก่ใจของผู้ฟังแล้วโลกนี้ต้องจมมีแต่ความจำปลอมหลอกด้วยความนิ่มนวลอ่อนหวานให้จมไปด้วยกันหมด ธรรมะ คำไหนออกมาจริงทุกคำกิเลสออกอันไหน ต้มทุกอย่าง ไม่ว่าจะส่วนย่อยส่วนใหญ่หลอกทั้งนั้นนะกิเลส เชื่อกันไม่ได้นะภาษากิเลสเชื่อกันไม่ได้ภาษาธรรมตายใจได้เลยต่างกันอย่างนี้นะพี่น้องไหน